สวัสดีครับผม นายเสาเข้าครัวเข้าสวนครับผมวันนี้นะครับผม วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับผม วิธีการชำกิ่งมะกรูดนะครับ ด้วยการเคลือบจากว่านหางจระเข้นี้นะครับผม เป็นสูตรพิเศษนะครับผม ติด รากเร็วแน่นอน นะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวมาดูวิธีการทำเลยนะครับ ตัดกิ่ง ผมตัดกิ่งเรียบร้อยแล้วครับพร้อมที่จะชำแล้วมาดู ผมจะเลาะ นะฮะเอาเปลือกออก ประมาณนี้นะครับผม ควนให้รอบเลยครับ จะเอาเปลือกส่วนนี้ออกนะครับ แล้วใช้มีดกรีดเลยครับผม ใช้มีดกรีดเลยนะฮะ กรีดแล้วแกะเปลือกออก นะฮะ นะฮะแกะออกง่ายๆเลยครับผม เรียบร้อยครับ ใจเย็นๆนะครับผม <coughs> อันนี้ก็เหมือนกันครับ เนี่ยจะตัด เปลือกออก เหมือนกันเลยครับผม วันนี้จะชำ5กิ่งนะครับ ได้ผล เพราะต้นแม่ในต้นใหญ่มาก ต้นแม่ใหญ่มากนะครับ ก็เลยตัดกิ่งออกมา ชำเพื่อที่จะ เอาไปปลูกอีกนะฮะ เอาไปให้ญาติพี่น้องเอาให้ใครก็ได้ แต่ถ้าชำไว้เยอะๆก็ ขายเอา เนี่ยนะฮะคว้านเปลือกออกเสร็จแล้วนะฮะขูด เยื่อ ขูดเยื่อที่ กิ่งของมันออกนะครับผมขูดเยื่อ เรียกว่าเยื่อ ลำเลียงอาหาร ขูดออกนะครับผม ขูดออกให้หมด ทำ เหมือนกันกับทฤษฎีการตอนเลยครับผม นี่เห็นไหมฮะ ต้องขูดเนื้อเยื่อออกด้วยเอาเปลือกออกแล้วขูดเนื้อเยื่อออกนะครับ หลังจากนั้นเราก็ ใช้ว่านหางจระเข้เลยครับ เอาเมือกของมันนะฮะ เมือกว่านหางจระเข้ เพราะเมือกว่านหางจระเข้นี้จะ ประสานนะครับผม จะช่วยในการ บำรุงรากได้ดีมากนะครับผมให้เกิดรากได้เร็ว ขนาดคนยังเอาไปทาหน้าเลยนะฮะ เป็นสารสกัดเอาไปทำครีมทำอะไร นะครับ <coughs> ขูดทาให้ทั่วนะครับผมทาให้ทั่วเลยบริเวณที่เราขูดออก เห็นไหมยางของเขาเมือกของเขา เนี่ยเอามาทาได้เลยครับผม มันจะชำแบบควบแน่นนะฮะ นี่ปลายกิ่งด้วยครับ ทาด้วย เสร็จเรียบร้อย แค่นี้เองครับผม ทาให้ทั่วทุก กิ่งเลยนะครับผม ทุกกิ่งเหมือนกันหมดเลยครับ วิธีการเดียวกันนี่มาผมจะเสียบเข้าไปเลยฮะ เสียบเข้าไปเลยเสียบเข้าไปใน ว่านหางจระเข้เลยนะฮะ เขาจะได้เคลือบได้ดีนะฮะเร่งรากได้ดีมากครับผม เร่งราก เสร็จแล้วครับเจาะรูครับผม เจาะรูนิดหน่อย เสียบลงไปเลยครับ แล้วเอาดินกลบเลยครับผม ดินกลบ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  ดินชั้นแรกกดให้แน่นก่อนนะฮะดินชั้นแรกที่อยู่ในแก้ว แล้วค่อยเสียบเป็นรูเป็นร่องให้เขาก่อน นำร่องให้เขา แล้วค่อยเสียบกิ่งที่จะชำลงไปนะฮะ แล้วก็กดทับอีกทีนึงใส่ดินแค่นี้เองครับผม เจาะรู เสียบลงไปเอาดินใส่ ทำง่ายๆถ้ามีเวลาว่างนะครับผมถ้ามีต้นกิ่งต้นใหญ่ๆหน่อย ของผมเป็นต้นใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ จะตัดกิ่งลงมาชำนะโตถ้าชำได้เป็นพันนะฮะ <laughs> ก็กิ่ง การ ชำกิ่ง ตัดกิ่งก็ไม่ได้ใช้ความยาวมากนะฮะ ดูด้วยกิ่งที่สมบูรณ์ ชำกิ่งเสร็จนะฮะชำเสร็จรดน้ำเลยครับใส่น้ำลงไปให้ความชุ่มฉ่ำอยู่ในแก้วนะครับผม เสร็จเรียบร้อยต่อไปเป็นวิธีการ ควบแน่น เอาถุงพลาสติก นะครับถุงพลาสติกครอบเลยครับ แล้วสายยางรัดนะฮะ ไม่ให้อากาศเข้าเลยนะครับผม แค่นี้เองครับ จับดึงออกไป ให้เขามีอากาศส่วนน้ำเขาก็จะไหลออกไปเองโดยธรรมชาติเพราะเราจะ ไม่ได้รดน้ำอีกแล้วนะฮะ <coughs> ก็จะรอจนกว่า เขาจะติด นะฮะเขาจะ แตกยอดออกมานะครับทำง่ายๆเลยครับผมจากวัตถุดิบ จากวัสดุที่เรามีที่บ้านนะฮะ แก้วน้ำก็ซื้อไม่กี่ตังค์ แต่บังเอิญว่า แก้วน้ำของผมมันเหลือ ไม่ได้เอาไปขายนะครับ ก็เลยเอามาดัดแปลงเอามาทำเอามาชำกิ่ง ชำมะนาวก็เหมือนกันนะครับผม กิ่งมะนาว กิ่งมะนาวมะม่วง วิธีการชำแบบควบแน่น นะครับผม นี่เราเสร็จปั๊บแล้วก็ปล่อยทิ้งเข้าไปเลยครับ เสร็จเรียบร้อยครับผมวันนี้ชำ5กิ่งนะครับผม ชำ5กิ่งแล้วก็เสร็จก็ไปตั้งไว้กับพื้นเลยครับให้อยู่ในที่ร่มนะครับผม ให้อยู่ในที่ร่มนะฮะ ก็ ตั้งปล่อยไว้อย่างนี้เลยครับ ถ้าเร็วเต็มที่ก็25วันถ้าไม่นั้นก็เดือนหนึ่ง กว่าเขาจะแตกรากนะฮะ อันนี้คือต้นแม่ของผมต้นแม่ต้นใหญ่ นี่ ต้นแม่ใหญ่เลยต้นนี้ต้นใหญ่มาก ลูกออกลูกออกผล ผลนี่ก็มีประโยชน์นะครับผม เอาไปสระผมหรือว่าเอาไป บีบน้ำแทนมะนาวได้เลยนะครับผม ผมเคยเอาไปใช้แล้วนะฮะ วันนั้นไม่มีมะนาวแล้วผมเอาไปใช้แทนมันจะหอม นะฮะ แล้วจะเปรี้ยวเปรี้ยวออกหวานๆนะครับแต่ เวลาบีบอย่า ให้ยางมัน เขาเรียกว่า น้ำที่อยู่ตามผิวของมะกรูดนะฮะอย่าให้ลงไปเพราะมันจะทำให้ขมนะครับผม อันนี้ก็วิธีการเอา ลูกมะกรูด ไปปรุงอาหารนะครับ อย่าให้น้ำนั้นลงไปสู่อาหารเพราะมันจะทำให้ขมนะครับ อันนี้ลูกจะดกมาก เห็นไหมฮะ เนี่ยตัดกิ่งตัดกิ่งโอ้ได้เยอะแยะเลยนะ ต้นแม่ ผมปลูกต้นนี้มา30 ปีแล้วเนี่ย30 ปีนะต้นเนี้ย แก่กว่า หลายๆคนเลยแหละ <laughs> ปลูก ครั้งแรกก็ ยังไม่ถึงคืบนะฮะ ก็ไปซื้อจากตลาดเข้ามาปลูกนี่แหละฮะ แต่กิ่งออกมาสวยงามครับผมปลูกลงดินเลยทีเดียวต้นใหญ่มากครับ30 ปีได้แค่นี้ แต่ได้กินตลอดปี เห็นไหมกิ่งสวยๆเยอะแยะเลยผมเล็งไว้เยอะเลย เดี๋ยวจะชำไว้เรื่อยๆ ตัดกิ่งชำ ตัดยอดชำ นะครับผม ช่วงหน้านี้ ฝนตกนะฮะเขาจะแตกยอดได้ดีมาก อันนี้ญาติพี่น้องก็จะมาเด็ดมา เห็นไหมจะตัดกิ่งตัดกิ่งบางคนก็เอาไปชำ ตัดกิ่งไปชำตัดกิ่งไปแจกชาวบ้าน นะฮะ ครับผมสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ